มาครับวันนี้ผมพาทุกคนครับมาชมไดโนเสาร์สีดำครับคันนี้ไม่ใช่ V6 เบนซินครับเป็นดีเซล 2.0 bi-turbo ครับจะเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Everest เลยแต่ขับมาเมื่อกี้แม่งแรงกว่า Everest ว่ะ
แรงกว่าจริง
เหมือนหมกของไงมาไม่รู้นะฮะก็วันนี้ครับลูกค้าครับเป็น FC อยู่สุพรรณบุรีครับกับงบ 300,000 บาทครับ Raptor สีดำแต่งคุมโทนครับงบ 300,000 เนี่ยก็ต้องเป็นล้อ Forged ครับเป็นแบรนด์ VAG FORGED เช่นเคยครับเป็นล้อแบรนด์ที่ได้รับความนิยมใส่แล้วมันดูรวยจริงๆล้อมันดูแพงครับเพราะตัวล้อเองเนี่ยเป็นวัสดุแบบ forged 100%ครับแล้วก็เป็นผลิตที่โรงงานไทยอลอยครับเป็นล้อแบรนด์คนไทยครับแล้วก็มีการรับประกันที่ดีตัวสีเนี่ยคือคมมากนะครับสำหรับคันนี้เลือกเป็นสีดำด้านนะเป็นรุ่น VFS 08 ก้านนี่อย่างกับมีดนะครับบางเจี๊ยบคมกริบนะฮะเหมือนมันจะหักหรือเปล่ามันไม่หักครับแข็งแรงมากๆครับทดสอบมาเรียบร้อยครับจับคู่กับยางครับโตโย RT ครับ305 55 ขอบ 20 ครับก็ใส่ไปเรียบร้อยไม่ต้องยุ่งกับช่วงล่างเพราะช่วงล่างของ Ford Raptor ตัวนี้เป็นช่วงล่างแบบ Fox ตัวท็อปเลยตัวนี้ถ้าเป็นดีเซลเนี่ยจะเป็นโช้คแบบไม่ใช่วาล์วไฟฟ้าแต่จะเป็นมี sub tank มาให้อยู่ในตัวคือขับมา feeling ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับวาล์วไฟฟ้ามากโดยรวมครับไม่ต้องยุ่งกับช่วงล่างครับยางเบอร์นี้เลี้ยวไม่ติดครับเราจัดการตั้งศูนย์ให้ครบจบที่เดียวครับส่วนตัวล้อยางเนี่ยเอาแก้มดำออกแบบนี้ครับเพื่อให้คุมโทนกับตัวรถนะครับตัวล้อที่เป็นสีดำด้านก็ให้เข้ากับคิ้วล้อดูดุดูดันอย่างสไตล์แคปชั่นของ Ford Raptor เขานะฮะส่วนอุปกรณ์อื่นคันนี้ก็ใส่เพิ่มครับเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงหน้าของเดิมเนี่ยเป็นเหล็กค้ำเวลาเปิดมันน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะต้องใช้เหล็กนะครับไม่ได้แถมตัวโช้คไฮดรอลิกมาให้ก็ใส่เพิ่มเติมไปราคาแค่ 2,950 บาทเท่านั้นส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีโช้คที่เป็นตัว soft แรงฝาท้ายครับก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไปครับเวลาเปิดมาเราปล่อยทิ้งได้เลยไม่ตึงตั้งนะครับเพิ่มเติมครับคันเร่งไฟฟ้าไปด้วยครับเป็นของ DTE นะครับใส่คู่กับเครื่องดีเซลแบบนี้เหมือน Everest ครับกดเป็นมาคันเร่งเนี่ยเท้าเบานะฮะก็ใส่เข้าไปครับราคา 13,500 เท่านั้นครับส่วนตัวล้อยางเนี่ยล้อเนี่ยมัน130,000ครับยางเนี่ย 11,900 น็อตแท้ 4,500 นะครับโดยรวมคันนี้ไม่ได้ wrap อะไรเพิ่มครับมาแบบสไตล์ของ Ford เลยไม่ต้องยุ่งกับช่วงล่างอย่างที่เห็นครับคันนี้ก็คือเป็นเครื่องดีเซลนะครับคือเครื่องดีเซลเนี่ยท่อเดิมๆเนี่ยมันให้มาแบบสั้นมากๆฟุตหนึ่งนะครับใส่เพิ่มเติมไปครับเป็นของ JDC ครับแบรนด์คนไทยครับใส่จากที่มันออกข้างเดียวสั้นๆเพิ่มมาเป็นท่อคู่ออกซ้ายขวาหน้าตาเนี่ยดูหล่อเหลาเพิ่มมิติให้กับรถครับซุ้มเสียงเนี่ยก็ไม่ได้ดังต้องบอกว่ามันไม่ได้แบบแซดซ่าอะไรขนาดนั้นเป็นการไปเพิ่มมิติให้รถดูดีแล้วก็ซุ้มเสียงให้มันทึมๆดุๆขึ้นมานิดนึงนะครับ ท่อเนี่ย 25,000 เท่านั้นเองครับก็คือออกซ้ายขวาเลยเป็นไทเทเนียมปลายนะครับสำหรับใครที่ขับ Raptor อยู่หรือกำลังมองหา Raptor มองหาแนวทางอยู่เนี่ยครับโดยรวมผมมีแนวทางมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมแล้วครับสำหรับดีเซลคันนี้นะฮะเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ